ก็มีพฤติกรรมมาอย่างนี้ก็เคยต้องโทษเคยขึ้นศาลกี่ครั้ง
เคยขึ้นศาลหนึ่งครั้งครับในจังหวัดสงขลาครับแล้วก็ลงอาญา
เสียค่าปรับเท่าไหร่ รอลงอาญากี่ปี
ตาม คือคือในส่วนของการการ
ยังไม่ต่ำกว่าสองปี
หน้าสองหลาเลย
รอบที่แล้วเนี่ยเราที่ไปโดนที่สตูลจับในโดนจับข้อหาอะไรครับ
ก็ก็
รูปเราไหมเนี่ย
ใช่ใช่ครับใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ภาพนี้ที่ไหนจังหวัดไหนเนี่ย
จังหวัดสตูลครับ
ตูนสตูล
จะรถไก่กัน
เทียบสีนี้เทียบสีถือถือถือ
มันใส่ร้อยโทร้อยเอก
เอาเอา ก็ ตอนนี้ตอนนี้อยู่ไหนครับตอนนี้อยู่ไหน
เราอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่นะ นี่อยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่
ที่สองหนึ่งเก้า
สองหนึ่งเก้าครับ
เดินสั่งเนาะ อ๋อแล้วตอนนี้อยู่ไหนอยู่ไหนฮะเดี๋ยวผมจะได้แล้วโดนยึดใบขับขี่ด้วยไหม
ถามไปถามมาเอ้ยโอ้ยมันโตเร็วจริงเลยเว้ยพันโท
ก็ปีแล้วเพิ่งยี่สิบสอง
กับมันเหมือนกับไอ้เหล่านี้มัน
มันไม่เหมือนกระหนกคอไปเลย
เออไม่เหมือนกันคอยมา ปลดยศ
อยู่ข้างในมีซับในด้วย
อืม
ซับในของอะไรกองทัพบก
แขวนเสื้ออันนี้แขวนไว้
กำลังค้น
อ่า นะโอเค โอเค
ของก็กระทรวงกลาโหมก็ใหญ่แล้วอ่ะของคุมทหารนะกระทรวงกลาโหม
โอเค
ฝากถึงขอบคุณกับแม่เลยครับ ขอบคุณกับแม่เลยขอบคุณกับแม่เลยครับ ขอบคุณกับแม่เลยครับขอบคุณกับแม่
ยินดีผู้เข้ามา เพราะว่า ผมกังวลเรื่องฮัลโหล ฮัลโหล
โชว์ละเอียด
ยังยังพี่พอดีมาที่
กลมกลืน
ที่ห้องน้
สีเลย
ต่อ
ต่อ เครื่องเครื่องแต่งกายก็ตามนี้นะใช่ไหมของเรานะโอเค สอบถามให้การรับภาพปฏิเสธ โอเคชื่อตาม
รับสารภาพใช่ไหมมึง แล้วจะแต่งอีกไหมเนี่ย
ไม่นะครับผมไม่มีที่สามแล้วผมสั่ง
เอ๊ะตามแม่ครับวะ
เอาเรื่องคนนี้
สามสาม
อ่าเอ้ยเอาเสื้อเสียเดินถือดีว่าเนี่ย
ยังไม่ค้นเลย
เปิดตู้
ยังไม่มีใครมาร้องว่าว่าว่าเขาไปหลอกลวงเพียงแต่ว่าแต่งกายเฉย
อืม
อยู่ห้องไหนตรวจ
ก็เลยเราก็เลยตรวจสอบประวัติก็เลยมี
เอ๊ะอย่ามือผมนั่งรอนะแต่ใครยังอยู่นั่ง